เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับช่อง E_yungwa Channel กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dragon Adventure นะคะ เอ่อ ในคลิปนี้นะ เราจะมาสอนวิธีการเปิดประตูทั้ง สิบ บาน แล้วก็ได้ไข่ทั้ง สิบ ฟองกัน ของรางวัลนะคะ มันก็จะมีเป็น อ่า แท่นบูชาไข่ เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไร <laughs> คิดคำไม่ออก แล้วก็ accessory แต่งตัวมังกรนะคะ แล้วก็พอเราเก็บไข่ใบสุดท้ายได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ฉายาเป็นฉายาที่เราใส่อยู่ตรงนี้ สีแดง โอเค ไปดูกันเลยว่าประตูแต่ละบานเนี่ย วิธีเปิดต้องทำยังไงบ้าง Let's go โอเค แล้วก็มาอยู่กับประตูที่หนึ่งนะคะ วิธีการเปิดประตูที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องหากุญแจทั้งสี่ดอกนะคะ มาเพื่อมาเปิดประตูนี้ กุญแจแรกนะคะ ก็จะอยู่ตรง อ่า แถวๆที่ spawn เราเนาะ แล้วก็กุญแจดอกที่เหลือเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า แท่น summon ไข่เนาะ ก็ไปตามเก็บกันได้นะคะ จนกระทั่งครบสี่ดอก แล้วก็มากดเปิดประตูตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็ไปประตูบานที่สองได้เลย ประตูบานที่สองนะคะ ก็ง่ายๆอีกเช่นเคย นั่นก็คือให้เราเนี่ยไป อ่า ตีมอนในโลก Easter นะคะ พอเราตีมอนในโลก Easter ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เอ่อ เราได้ไอเทมสีออกฟ้าๆ น้ำเงินน้ำเงินมาแล้วเนาะ ก็เพื่อนๆต้องคอยสังเกตนะคะ ว่าเราได้มาหรือยัง ไม่งั้น <laughs> อาจจะเสียเวลา <laughs> แล้วก็เราก็กลับมาในประตูนี้นะคะ แล้วก็มา อ่า แก้ puzzle ตรงนี้ เป็น puzzle อ่า เขาเรียกว่าอะไร บิดรูปให้รูปกลับมาเข้าที่ ก็อันนี้รู้สึกว่าง่ายอยู่นะ ต่อไปประตูที่สาม ประตูนี้ก็ค่อนข้าง อ่า ออกจะยากขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้มังกรสองตัวแล้วก็ player สองคนเลยนั่นเอง เอ่อ เราต้องใช้มังกรเป็นธาตุไฟกับมังกรธาตุน้ำ มังกรอะไรก็ได้ สายพันธุ์อะไรก็ได้ แต่ว่า เอ่อ player ที่หนึ่งเนี่ย ต้องมาพ่นไฟใส่ตรงนี้ ต้องเป็นธาตุไฟเท่านั้นนะ ใช้พ่นใส่ตรงนี้ แล้ว player คนที่สองต้องใช้ธาตุน้ำพ่นใส่ตรงนี้ แค่นี้เราก็จะเปิดประตูบานที่สามได้แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะ อ่า ขอเพื่อนมาทำหรือไม่ก็ใช้ ไอ ดี สอง ไอ ดี มาก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบไม่ขี้เกียจ <laughs> หรือถ้าเกิดว่าไหว ประตูบานที่สี่ก็เดินผ่านไปได้เลย อาดาม มาถึงประตูบานที่ห้า ประตูบานที่ห้าเนี่ย เราก็จะต้อง อ่า หมุนกระจกให้กระจกเนี่ยสะท้อนแสงเลเซอร์ไปจนถึงประตูนะคะ วิธีหมุนกระจกเนี่ยก็เราก็จะมากดหมุนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ลำดับการหมุนกระจกให้ดูนะ ตรงนี้ก็คือลำดับที่หนึ่ง ต้องหมุนกระจกไปตรงนี้ แล้วก็หมุนกระจกไปตรงนี้ เสร็จปุ๊บหมุนกระจกไปตรงนี้ แล้วก็หมุนกระจกไปตรงนู้น แล้วก็หมุนกระจกไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หมุนไปตรงนู้น ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันสามารถ pause คลิปได้นะคะ แล้วต่อมาเป็นประตูที่เท่าไหร่ ประตูที่หกก็เดินผ่านไปได้ชิวๆเลย ต่อมาเป็นประตูที่เจ็ดนะคะ ประตูที่เจ็ดเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากพอสมควร แบบว่า เอ่อ ที่เราทำผ่านมาได้ เพราะเราทำตอนที่มันเพิ่งเปิดเนาะ คนก็จะมาออกตรงนี้หน่อย มันก็จะทำง่าย เอ่อ ประตูที่เจ็ดนะคะ ต้องใช้ player ทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน player ทั้ง สี่ คนเนี่ย จะต้องขึ้นขี่บนหลังมังกร แล้วมังกรเนี่ยไม่ใช่มังกรอะไรก็ได้นะคะ เราจะต้องใช้มังกรประจำโลกแต่ละโลกนะคะ ที่มันต้องการ แท่นนี้ที่ให้ยืนเนี่ยก็คือโลก Prehistoric หรือว่า อ่า โลกสุดท้ายนั่นเอง ต้องใช้มังกรโลกสุดท้ายมายืน แล้วก็แท่นนี้ต้องใช้มังกรโลก jungle มายืนนะคะ แล้วก็แท่นนี้ต้องใช้ อ่า มังกรโลกน้ำแข็งมายืน แล้วก็แท่นนี้นะคะ เส้นสุดท้ายต้องใช้มังกรโลก Origin มายืนนะคะ ต่อไป เป็น puzzle อ่า นี้นะ puzzle นี้เนี่ยก็ค่อนข้างยากอีกแล้ว puzzle นี้นะคะ เราจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บินตามหาชิ้นส่วนแผนที่สีเหลืองๆเนาะ ก็บินไปเรื่อยๆ ครบ ต้องหาครบทั้ง แปด แผ่น ซึ่งแผ่น ซึ่งชิ้นส่วนแผนที่เนี่ยมันจะอยู่ตามรอบๆ map Easter นี้เนาะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ map อื่นเนาะ แล้วพอมันเรียงแผนที่เสร็จมันจะเป็น อ่า แผนที่เกี่ยวกับกุญแจให้เรามาเปิด อ่า ประตูตรงนี้นะคะ ซึ่งกุญแจที่เราจะต้องเอามาเปิดเนี่ยมันอยู่ในโลก Origin นะ เดี๋ยวเราจะแปะภาพสถานที่ที่กุญแจอยู่ให้ดู โอเค เพื่อนๆน่าจะ อ่า ประมาณนี้ น่าจะรู้แล้วนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่ประตูที่เก้าก็ไม่มีอะไร ก็เดินมาได้ ต่อไปเป็นประตูที่สิบ ประตูสุดท้ายนะคะ ประตูสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องใช้มังกรถึง สาม ตัวด้วยกัน แต่ว่าบางประตูนี้เนี่ย player เดียวก็สามารถทำได้นะคะ มังกรสามตัวที่ต้องใช้นั่นคือมังกรสามหัว Mother Dragon แล้วก็มังกร Skylix ตัวนี้ โอเค วิธีการเปิดต้องทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องใช้ อ่า มังกรสามหัวในการพ่นไฟใส่ประตู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ และขั้นตอนที่สองเราก็เอามังกร Mother Dragon ออกมานะคะ แล้วก็กดร้องใส่ประตู แล้วขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้ น้องตัวนี้ในการเดินเข้ามาแล้วก็มากัดงำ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 ใส่ประตู แค่นี้ก็เปิดแล้ว เรารู้สึกว่าประตูที่สิบก็ค่อนข้างง่ายอยู่ พอสมควร ถ้าเกิดว่าใครมีมังกรเยอะนะ <laughs> แล้วก็พอมันเปิดปุ๊บ เราก็จะได้ไข่ใบที่สิบเป็นที่เรียบร้อย เปิดปุ๊บเราก็จะได้นี่ฉายา โอเค สำหรับคลิปในวันนี้แล้วก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> เหมือนโอช้อปปิ้งไหม แล้วเราก็แบบ คือใน Discord เราจะมี เอ่อ แจก เอ่อ น้องไก่ด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้องไก่อีสเตอร์ก็สามารถไป ไปเข้าร่วม ไปกดเข้าร่วมกันได้นะใน Discord ลิงก์เข้า Discord ของเราได้ใต้คลิปเลย <laughs> ก็บ๊ายบาย สวัสดี ขอให้โชคดีนะคะ มีเวลาเหลืออีกแค่สามวันเท่านั้น <laughs> ทำคลิปแบบโคตรเลทอะ